สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เราก็มาเวียนเทียนที่วัดนาคปก ที่กรุงเทพค่ะทุกคน เพิ่งมาถึงวัด เดี๋ยวเราจะพาทุกคนดู โบสถ์สวยๆ พญานาคสวยงามมาก ซื้อดอกไม้ธูปเทียนแล้วทุกคน ไปไหว้
แต่ไม่รู้เขาเปิด เปิดประตูให้เข้าข้างใต้ท้องลอดใต้ท้องพญานาคหรือเปล่า
เหรอ เออแล้วปะ
เพราะกลางวันเขาจะเปิด
เราเดินไปดูไป ตอนนี้เขากำลังฟังธรรมนะ
เปิดเนี่ยค่ะ
โอ
เขาก็จะมีให้เข้ากัน
้ เหรอ
เข้าไปข้างในลอดใต้พญานาค
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ เราจะนั่งหรือปะหรือยังไง หืม
ไม่รู้จะสวดไหมอะสวด ถ้าไม่สวดแล้วก็ไปเวียนได้เลยเขาเวียนกันตรงไหน ข้างบนนู้น
เอาเหรอ
แล้วเขาเวียนตรงนี้หรือไปไหว้พระก่อนขึ้นไปไหว้พระก่อนไหมล่ะ
เออไป
แต่ถ้ากลางวันเขาจะมีหลวงปู่อะ
หลวงปู่
แบบว่าเขียนมือเขียนอะไรท่องคาถา
อืมเหรอ
อืมสะเดาะเคราะห์ มันล้างพวกอะไรนะอาคมมนต์ดำอะไร
เนาะนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
สวยงามมากๆเลยเรามาเวียนเทียน คนมาเวียนเทียนเยอะอยู่นะทุกคน เยอะแยะ สวยมาก สวยงามมากเลยทุกคน
อันนี้ซื้อที่ไหนคะเนี่ย
เนี่ยค่ะ
อ๋อ ตรงปากทาง
เนี่ยเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
เนี่ย
ใกล้ๆลอตเตอรี่
ยี่สิบ
ใช่ค่ะ
วันนี้ เป็นวันสุดท้ายของการแสดง
ราชพญานาคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งกรุงเทพมหานคร การรอคอยของกาลเวลาได้หลอมรวมความศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
สาธุเป็นบุญนะเนี่ย
ให้ก่อเกิดองค์พญานาคราชอันศักดิ์สิทธิ์
ได้มา
ณ
เขาฉลองวันสุดท้ายทุกคน
วัดนาคปรกแห่งนี้ แรงบันดาลใจแห่งการสร้างจากตำนานหลวงพ่อนาคปรก อันเป็นที่เคารพสักการะของเหล่าผู้ศรัทธา สืบทอดปณิธานแห่งการปกป้องพระพุทธศาสนา แต่เหนือสิ่งอื่นใด องค์พญามุจลินนาคราช มีดวงใจแห่งศรัทธาอันแรงกล้า คือหลวงพ่อองค์ดำ ดวงใจนาคราช พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ คู่บารมีพญานาค เป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญา และพลังอำนาจ
คนเยอะมาก วันสุดท้ายที่เขาฉลองทุกคน
เป็นแสงสว่างแห่งธรรม นำพาสรรพชีวิตให้พ้นภัย
เป็นบุญมากเลย
เป็นดั่งดวงใจของเราพญานาคราช
สา
ผู้ภักดีต่อพระรัตนตรัย จุดเริ่มต้นแห่งแรงศรัทธาของมหาชน วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้หลอมรวมกันเป็นหนึ่ง องค์พญามุจลินนาคราชได้ถือกำเนิดเคียงคู่กับหลวงพ่อองค์ดำ ดวงใจนาคราช เพื่อเป็นศูนย์รวมแห่งจิตวิญญาณของพุทธศาสนิกชน เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ ของผู้ที่แสวงหาธรรม กว่าสามปี ด้วยแรงศรัทธาและการเฝ้ารอ จนถึงปีมะโรง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การสร้างจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ บัดนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหล่าผู้ศรัทธา ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อเฉลิมฉลองบุญบารมีอันยิ่งใหญ่
สวยงามมากเลยทุกคน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งเดียวในเมืองกรุง องค์พญามุจลินนาคราช ณ วัดนาคปรก ความสูง สิบสอง เมตร จากพื้นดินถึงยอดเศียร ความยาว สี่สิบห้า เมตร อลังการกลางนคร อัตลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ แรงบันดาลใจจากโบสถ์มังกร แห่งหลวงพ่อเจ้าสัว แสดงถึงความรุ่งเรือง มั่นคง และศักดิ์สิทธิ์ พญามุจลินนาคราช ผู้พิทักษ์พระศาสนา คือเสาหลักแห่งศรัทธามหาชน
คนเยอะมาก
ศูนย์รวมแห่งพลังจิตศรัทธา เป็นมหาบารมีอันแผ่ไพศาล เป็นดั่งเพชรน้ำหนึ่งในบารมีพญานาคราช ให้เหล่าผู้ศรัทธา ได้กราบไหว้ บูชา เพื่อขอพร และใต้องค์พญามุจลินนาคราช
ค่ะ
จะมีถ้ำเบี้ยแก้ ซึ่งเป็นที่อันศักดิ์สิทธิ์ มีมนต์ขลัง เป็นสถานที่บันดาลแห่งโชคลาภ สุขภาพ ปัญญาบารมี ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นประจักษ์พยานแห่งศรัทธา ร่วมสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล แด่องค์พญามุจลินนาคราช และหลวงพ่อองค์ดำ ดวงใจนาคราช แห่งวัดนาคปรกอันศักดิ์สิทธิ์
ขอขอเสียงตบมือให้กับบริษัทไอเดียพาเลทหน่อยโย
สา
ม ชื่นใจมากเลยนะ ได้ทำกิจกรรมถวายบูชาคุณ ของพระรัตนตรัย บัดนี้ก็จะได้นำท่านสาธุชนทุกท่านนะ ได้รับฟังการแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระเดชพระคุณความเป็นมาเป็นไปสักนิดหนึ่งเรื่องการกระทงนะต่อไปก็ขอเจริญพรเชิญคุณโยมผู้เป็นตัวแทนของพวกเราเนาะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เอารุ่นวัยรุ่นก็แล้วกันอ่าเบสมาเบส จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยลูก เป็นวัยรุ่นวัยหนุ่มนะโยมนะนี่เป็นเจ้าภาพ ช่วยสร้างพญานาคด้วยช่วยสร้างพระนาคปกแด่พระเจ้าห้าพระองค์